ยกมือสาธุท่วมหัว องค์พระปางถวายเนตร ค่อยๆผุดขึ้นมาจากดิน ต่อหน้าคนงาน ในวันพระใหญ่ เจ้าอาวาสเผยปาฏิหาริย์ที่ได้เจอกับตัว วันที่ สิบ เมษายน ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีคนงานก่อสร้างพบองค์พระพุทธรูป แสดงปาฏิหาริย์หลุดลอยขึ้นมาต่อหน้าต่อตาจากพื้นดิน ขณะกำลังก่อสร้างศาลาเทียบภายในวัดแห่งหนึ่ง สร้างความประหลาดใจและดีใจ เพราะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้พบเห็น สันนิษฐานว่าเป็นองค์พระพุทธรูปจัดสร้างขึ้นไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปี หรือก่อนสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ หลังรับแจ้งจึงได้เดินทางมาตรวจสอบข้อเท็จจริง พบพระครูวินัยทรปิยศรีโร อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เจ้าอาวาสวัดไร่ล่าง หมู่หนึ่ง ตำบลปากแพรก อำเภอสวี จังหวัดชุมพร ก่อนพาผู้สื่อข่าวไปดูองค์พระพุทธรูป ตามที่มีชาวบ้านได้แจ้งไว้โดยวางอยู่บนโต๊ะหมู่บูชา พร้อมมีดอกไม้ธูปเทียนปักไว้ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณใกล้ศาลาขนาดใหญ่ อยู่ในระหว่างการก่อสร้าง พระครูวินัยทรกล่าวว่า เมื่อประมาณสองเดือนก่อน ซึ่งตรงกับวันพระใหญ่ ขณะที่คนงานก่อสร้างเกือบสิบคน กำลังทำงานอยู่ ได้พบว่ามีองค์พระพุทธรูปเนื้อทองเหลืองสำริด สูง ห้าจุดห้า นิ้ว หน้าตักกว้าง สอง นิ้ว เริ่มผุดจากดินขึ้นมาเรื่อยๆจนสุดองค์ตั้งตระหง่านและล้มลงก่อนคนงานก่อสร้างนำมาให้อาตมา พระครูวินัยทรกล่าวต่ออีกว่า จากการตรวจสอบทราบว่าเป็นองค์พระพุทธรูปปางถวายเนตร และเป็นพระพุทธรูปที่สันนิษฐานว่าพระเจ้าอยู่หัวจัดสร้างขึ้น แต่ไม่ทราบรัชกาลที่เท่าไร อายุมากกว่า สองร้อย ปี หรือก่อนสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยความตื่นเต้นถึงความปาฏิหาริย์จึงนำขึ้นไปเก็บรักษาไว้ในกุฏิโดยที่ยังไม่ได้ทำพิธีใดๆ หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องประหลาด โดยแขนข้างขวายกไม่ขึ้น ปวดร้าวไปทั้งตัว ต้องมาทำพิธีอัญเชิญใหม่ แต่แปลกอาการดังกล่าวหายไปเป็นปิดทิ้ง คืนต่อมาได้นั่งกรรมฐานนิมิตว่าบริเวณเดียวกันยังมีองค์พระพุทธรูปอีกหนึ่งองค์ จะผุดขึ้นมาเองตอนที่ศาลาสร้างเสร็จแล้ว และอาตมาก็เชื่อ ส่วนชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างเดินทางมาจุดธูปเทียนถวายดอกไม้ เพื่อขอโชคลาภ บางคนก็ถูกหวยสามงวดติดต่อกันแล้วด้านนางแววเดชทุ่งคาอายุ ห้าสิบสี่ ปี คนงานก่อสร้างได้เล่าว่าที่พบเจอองค์พระพุทธรูปเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา จำวันที่ไม่ได้ แต่ตรงกับวันพระใหญ่ ตอนที่มีองค์พระผุดขึ้นมา มีเพื่อนคนงานประมาณ แปด คน รวมถึงสามีของตนทำงานเทปูนด้วยกัน ต่างก็เห็นพร้อมกันทั้งหมด แต่ตนไม่ตกใจ และดีใจด้วยซ้ำ เพราะเห็นว่าเป็นองค์พระจึงเอาไปล้างน้ำก่อนนำไปให้เจ้าอาวาส สำหรับวัดไร่ล่าง ประวัติความเป็นมาไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าสร้างขึ้นเมื่อไหร่ แต่มีชาวบ้านในพื้นที่บางรายบอกว่าพื้นที่เดิมเป็นป่าช้าเมื่อประมาณ สองร้อย ปีก่อน จะมาเป็นที่พักสงฆ์อยู่รวมกับโรงเรียนบ้านไร่ล่าง เนื้อที่กว่า สิบหก ไร่ และปล่อยร้างมานานหลายสิบปี เนื่องจากไม่มีพระสงฆ์พำนัก จนกระทั่งเมื่อ ห้าหก ปี หลังมีพระครูวินัยทร เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเข้ามาบูรณะสังขรณ์วัดพร้อมทั้งได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างดี วัดจึงได้กลับมาเป็นที่พึ่งทางใจ พร้อมสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews dot com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ